โอเคนะครับ เราจะมาขยายความกันต่อครับ ในเรื่อง validity นะครับ มี 2 ตัวที่เกี่ยวข้องคือตัว IOC กับตัว Construct validity ครับ เป็นอย่างไรไปตามกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ เราจะพูดถึงตัว IOC ครับ IOC เนี่ยอาจจะมองว่าเป็น Content Validity นะครับ ก็คือเราจะเน้นที่ตัวเนื้อหา นั้นตัว IOC เนี่ยเราจะถามอะไร ถามจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ถามจากผู้เชี่ยวชาญเป็นเลขคี่นะ 3 คน 5 คน 7 คนนะครับ แล้วตัวผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอ่านข้อคำถามของเราใช่ไหม statement นะครับ ข้อคำถามใช่ไหมครับ แล้วก็จะให้คะแนนนะครับ มีคะแนนคือ-1มี 0 แล้วก็บวก1นะครับ โดยที่ตัว-1เนี่ยหมายความว่าไม่โอเค ข้อคำถามหรือข้อความนี้เนี่ยครับไม่ตรงกับเรื่องที่เรากำลังจะถามนะครับ ส่วน 0 หมายความว่าก็ เฉยๆอะพอได้ จะเรียกว่าดีก็ไม่เชิง จะเรียกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับ ส่วน1นะถ้าให้คะแนน 1 แปลว่าโอเค ข้อนี้ผ่านนะครับดังนั้นพอเราทำการ รวบรวมคะแนนจาก 3 คนสมมติเป็น 3 คนนะ ต้องได้มากกว่า 0.5 ขึ้นไป ถึงจะบอกว่าแบบสอบถามชุดนี้ผ่านค่า IOC นะครับ ตัว validity ต่อมานะครับชื่อว่า Construct validity นะครับ ก็แปลตามตรงได้เลยว่าเป็นความตรงเชิงโครงสร้างนะครับคำว่าตัวโครงสร้างเนี่ยหมายความว่าถ้าเรามองสมมติอันนี้คือแบบสอบถามใช่ไหมเป็นข้อคำถามใช่ไหมครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 แบบนี้แล้วก็เราให้คะแนนใช่ไหม5 4 3 2 1 แบบนี้ใช่ไหมครับ ประเด็นคือในแต่ละข้อคำถามเนี่ยเราจะมีด้านเนาะด้านสมมติเป็นด้าน A ใช่ไหมครับนี่ก็จะเป็นด้าน B แล้วก็จะมีข้อคำถามก็เป็นด้าน C ไปเรื่อยๆนะครับเรากำลังหาว่าในแต่ละด้านเนี่ยนะครับข้อมูลในแต่ละด้านเนี่ยมีความตรงเชิงโครงสร้างกับเนื้อหาที่เรากำลังทำอยู่หรือไม่นะครับ สิ่งที่เราจะตรวจสอบ เราใช้สถิติชื่อว่า CFA นะครับ Confirm FactorAnalysis นะครับ เราเรียกตรงเนี้ยว่า measurement นะครับ measurement model แบบนี้ นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว CFA ที่เอามาทดสอบเนี่ยเรียกว่า measurement model นะครับ เราจะไปหาตัวที่ชื่อว่า CR กับ AVE นะครับ ซึ่ง 2 ตัวเนี่ยจะเป็นตัวช่วยยืนยันนะครับ ตัวเป็นคำตอบว่า แบบสอบถามแต่ละด้านแต่ละด้านนะครับ นี่นะมันตรงเชิงโครงสร้างกับสิ่งที่เรากำลังหาอยู่หรือเปล่านะครับ